สวัสดีครับเพื่อนๆนี้จะมา คุยเรื่องกันครับพอดีมี พี่เขาถามในคอมเมนต์นะครับ ว่าเรื่องของการใช้ไม้เท้าเนี่ย เขาจะสามารถเปลี่ยนจาก ไม้เท้าสามขาเป็นขาเดียวได้เมื่อไหร่ครับ ผมก็จะบอกแนะนำนี้ครับคือ เคสของผมเนี่ยนะครับผมไม่เคยใช้ไม้เท้าสามขาเลยครับเพราะว่าการทรงตัวเนี่ย นักกายภาพก็ประเมินแต่ช่วงแรกเลยว่าผมสามารถทรงตัวได้ดีแล้วก็มีความแข็งแรงในเรื่องของกล้ามเนื้อครับ เขาเลยช่วงแรกเนี่ยเขาไม่ได้ให้ไม้เท้าด้วยครับเขาจะอาจจะให้เดินนี้ได้ครับซึ่ง เขาให้ไม้เท้าว่าผมมีการจิกเกร็งเยอะครับเขาเลยกลัวว่าเวลาเดินเนี่ยอาจจะมีการที่เดินแล้วผิดท่าไม่สวยจนที่เดิน ไม่ใกล้เคียงปกติเขาเลยให้ใช้ไม้เท้าครับซึ่งจะช่วยเราเดิน ลงน้ำหนักได้ง่ายขึ้นเดินช้าๆมากขึ้นฝึกเดินได้ดีขึ้นครับเขาเลยใช้ไม้เท้าครับ ผมก็เลยใช้ไม้เท้าขาเดียวเนาะส่วนของพี่ที่บอกว่า ถ้าจะกลับมาใช้เปลี่ยนจากสามขาเป็นขาเดียวในเมื่อไหร่ครับ หลักการที่ผมแนะนำคือว่า เราใช้สามขาเนี่ยลองดูก่อนว่าเราให้เดินช้าๆก่อน ใช้สามขาให้มัน ให้ดีก่อนสามขาคือใช้เดินสามขาเดินช้าช้าๆเดินให้มันดีสุดครับตอนเราสามารถ ทรงตัวได้มากขึ้นนะครับซึ่งตัวเราเนี่ยจะสามารถรู้ได้เองว่า ทรงตัวดีขึ้นมีน้ำหนักลงเท้าแข็งแรงมากขึ้นคือการที่เราใช้ไม้ค้ำเนี่ยอย่างผมตอนแรกเนี่ยไม้เท้าขาเดียวเราค้ำใช่ไหม ค้ำปุ๊บมันต้องลงน้ำหนักที่ไม้เท้าเนี่ยเยอะมากเพราะว่าเราอ่ะยังไม่แข็งแรงขาข้างอ่อนแรงไม่สามารถทรงตัวได้ดีครับ จนพอเราเริ่มแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มเดินเนี่ยมันจะรู้เองว่าเฮ้ยเริ่มแบบแค่ค้ำนิดหน่อยพอค้ำนิดหน่อยพอค้ำนิดหน่อยพอครับนั่นแหละแล้วก็จะเริ่มใช้ได้ผมเชื่อว่าสามารถใช้ตัวหนึ่งขาได้ดีขึ้นครับ ก็ลองดูครับท่านี้นั้นเนี่ยจะเปลี่ยนจากสามขาเป็น ไม้เท้าขาเดียวนะก็ให้ อาจจะคุยกับนักกายภาพให้ประเมินให้ว่าเราเวิร์มเป็นยังไงคนเป็นยังไงครับแล้วก็ ตัวเราก็มั่นใจก่อนด้วยว่า สามารถใช้ได้ไหมอาจจะลอง เดินใกล้ๆก่อนให้มีคนอีกคนดูด้วยว่าเฮ้ยการล้มใช้อย่างเดียวเราเดินสั้นๆก่อนครับ ลองดูครับ เชื่อว่าเราทุกคนก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเราอดทนทำเดินช้าๆเราเดินเดินช้าๆครับผมเน้นหลายคลิปว่าเวลาเดินเนี่ย ให้เดินช้าๆที่คนบอกว่าผมเดินเสริมขึ้นว่า ผมอดทนในการเดินช้าๆ ปล่อยเท้าช้าๆคนอื่นปล่อยเขาปล่อยแป๊บเดียวปล่อยก็ช่างเขาผมว่าจะใช้อยู่ไม้เท้าครับเพื่อเดินสวยที่สุดนะครับก็ขอให้เพื่อนหายเร็วทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม